สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
บทความพิเศษโดย อาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติ ความจำเริญ ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นับเป็นเนียมัตความโปรดปรานจากอัลลอฮ์อย่างมากทีเดียวนะครับที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดลฮิดายะห์ หัวใจของพวกเราทั้งหลายให้มั่นคง อยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ นี่คือความสุดยอด และนี่คือความสุขที่สุดของบรรดาคนที่เป็นมุมินทั้งหลาย คนที่เป็นมุมิน เขาจะมีความสุขตราบใดก็ตามแต่ที่เขายืนหยัดอยู่บนหลักการของศาสนา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุมินเนี่ยเขาจะขอดุอาเป็นประจำเลยว่า อัลลอฮุมมะยามุกอลลิบัลกุลูบีซับบิตกอลบีอะลาดีนิก นี่คนที่เป็นมุมินเนี่ย เขาจะมีความสุขเพราะเขาได้ยืนหยัดบนอยู่บนหลักการของศาสนาเขาจะขอต่ออัลลอฮ์เป็นประจำว่าโอ้อัลลอฮ์ ผู้ทรงให้หัวใจเปลี่ยนผัน ผู้ที่จะพลิกผันหัวใจ จากความเลวจากความมืดไปสู่ความสว่างได้ไม่มีใครสามารถทำได้พี่น้อง จากคนที่อยู่ในความหลงผิด กลายเป็นคนที่ได้รับทางนำ แล้วก็เยอะแยะเลยในสังคมของเราเคยหลงผิดมาก่อนเคยไม่ดีมาก่อนเคยเห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นกันง่ายเพราะว่ามันเป็นโลกที่ไร้พรมแดน เขาเรียกว่าโลกโซเชียลมีการโพสต์ให้เห็นถึงเรื่องราวต่างๆแม้กระทั่งคนในทีวี ข่าวข่าวรายการต่างๆนำเอาคนที่เคยหลงผิดมาก่อนเนี่ยนำมาออก แต่ใครแหละครับจะเปลี่ยนคนที่เคยหลงผิดเนี่ยให้กลายมาเป็นคนที่ได้รับทางนำได้ ไม่มีใครสามารถได้แหละครับ บางคนเนี่ยใช้ความพยายามไปเตือนไปสอน พยายามมาหลายปีไอ้คนนั้นก็ยังเลวอยู่เพราะอะไรครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เป็นผู้ที่มุกัลลิบัลกุลูบ ไม่เป็นผู้ที่เปลี่ยนผัน นะครับให้หัวใจของคนคนนั้นเนี่ยได้รับทางนำแล้วเนี่ยยังไงมันก็ยังเลวอยู่อย่างนั้นแหละครับ ฉะนั้นคนเลวที่เปลี่ยนมาเป็นคนดี คนที่เคยเป็นคนหลงผิดแล้วกลายมาเป็นคนที่ได้รับทางนำ มาจาก พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าหากว่าลูกเราไม่ดีคนในครอบครัวของเราไม่ดี นะครับยังมีความไม่ดีอยู่ ยังมีความหลงผิดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามเนี่ย คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายต้องนึกถึงใครครับ ต้องนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วขอต่ออัลลอฮ์ใช่ไหมครับ ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ซึ่งที่พลิกผันหัวใจลูกหลานของเราเนี่ยให้กลับกลายมาเป็นคนที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องหวังพึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฉะนั้น ถ้า ลูกหลานของเราได้เปลี่ยนแปลงได้รับทางนำจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไมยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุดิลละนะ ผู้ใดก็ตามแต่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ทางนำอันถูกต้องแก่เขา ฟะลามุดิลละละก็ไม่มีใครสามารถที่จะทำให้คนคนนั้นหลงทางไปได้ นะครับไม่มีใครมาทำให้หลงไปแล้วถ้าอัลลอฮ์พลิกที่จะให้เขานั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ได้รับทางนำนะครับเป็นผู้ที่ได้รับทางนำอันถูกต้อง แล้วคนคนนั้นเมื่อได้รับทางนำอันถูกต้องเนี่ยก็จะมีความสุข ก็จะมีนูรมีรัศมีเกิดขึ้นอยู่ในตัวของเขา สังเกตง่ายๆก็คืออยากจะมีคน สมาคมด้วยอยากจะมีคนโอภาปราศัยพูดคุยด้วย นะครับอยากที่จะมีคนคบหาด้วยนี่เขาเรียกว่ามีนูร มีนูรมาจากไหนมาจากการที่เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการทางนำจากคนที่ไม่เคยดีมาก่อนแล้วกลายมาเป็นคนดี นะครับวะมันยุดลิลฟะลาฮาดียะละและผู้ใดก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ให้หลงผิดไป นะครับฟะลาฮาดียะละก็ไม่มีใครสามารถที่จะชี้นำทางอันถูกต้องให้เขาคืนกลับมาเป็นคนดีได้ นะครับมันก็ยังต้องหลงอยู่อย่างนั้น นะ ก็ยังหลงผิดอยู่อย่างนั้นยังทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนาอยู่อย่างนั้นหัวใจมันบอดไปแล้ว ไม่มีใครสามารถที่จะแก้หัวใจบอดได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นนะครับเราจึงมีความจำเป็นถ้าเราอยากที่จะได้รับความสุขในโลกหน้า และโลกดุนยานี้ นะครับ ถ้าเราอยากจะได้ความสุขในโลกดุนยานี้ที่เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้และหลังจากที่เราตายไปแล้วแล้วเราได้รับความสุขอีกครั้งหนึ่ง เราก็จึง นะครับปฏิบัติตามบรรพชนที่อยู่ในยุคสามร้อยปี นั่นก็คือขอดุอาต่ออัลลอฮ์มากๆนะครับอัลลอฮุมะยามุกัลลิบัลกุลูบิซับบิตกอลบีอาลาดีนิกเนี่ยต้นเนี้ยพยายามขอต่ออัลลอฮ์มากๆพี่น้องครับ คนที่ยืนหยัดอยู่บนหลักการของศาสนาจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเรียกว่าคนที่เป็นมุมิน แต่คนที่ไม่จริงใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อหน้าผู้คนขยัน นะครับอิบาดัตต่อหน้าผู้คนขยันทำงานนะครับเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาชมเชยเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาสรรเสริญเยินยอ นั่นไม่เรียกว่ามุมินครับ นะขึ้นด้วยมีมเหมือนกันแหละครับมุมินก็ขึ้นด้วยมีม นะครับแต่มันมีอีกคำหนึ่งขึ้นด้วยมีนเขาเรียกว่ามุนาฟิก นะครับมุนาฟิกแปลว่าอะไรครับมุนาฟิกก็แปลว่าคนที่หน้าไหว้หลังหลอก คนที่สับปรับคนที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะครับ โดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยสอนเราไว้แล้วผมเคยพูดเรื่องนี้กับพี่น้องไปแล้ว ฉะนั้น นะครับอย่าให้เรื่องที่พูดไปเนี่ยต้องตกหรือผ่านหูเราไปแต่เราก็ไม่นำไปสู่การนำมาเตือนกันนำมาบอกกันกับลูกหลานของเรานบีบอกว่าอะไรคนเป็นมุนาฟิกเมื่อ ได้รับความไว้วางใจ นะเขาก็บิดพลิ้วเมื่อเขาพูดเขาก็โกหกเมื่อเขาสัญญากับใครเขาก็หักหลังทรยศ นะครับเมื่อเขาไปทะเลาะพิพาทกับใครเขาก็เอาชนะไม่ยอมรับความจริง พี่น้องครับลักษณะเหล่านี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เลวนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องดี อย่าสอนให้ลูกโกหกเก่ง นะครับอย่าให้ลูกมีพฤติกรรมของการไม่น่าไว้วางใจ อย่าสอนให้ลูกเมื่อพิพาทกับใครแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับเพราะไอ้การไม่ยอมรับความจริงทั้งๆที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ยมันก็คือมุนาฟิกนั่นเองพี่น้องทั้งหลายครับ ฉะนั้นเนี่ย คำว่ายึดมั่นอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และสลัฟ นะครับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์บนแนวทางของสลัฟเนี่ย นะครับอย่าให้มันเป็นแค่วาทกรรมที่สวยหรูเท่านั้น อย่าให้มันเป็นแค่ตัวอักษรเท่านั้น แต่ให้นำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราปฏิบัติแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพอใจเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรีดอเรา นะครับ แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงทำให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะครับ พอใจเรานะครับขอดุอาให้กับเราด้วย แต่ถ้าหากว่าเราไปแสวงหาความพึงพอใจของมนุษย์ นะครับอ๋ออันนี้พวกกัน นะทำให้คนที่เป็นพวกกันเนี่ยพอใจในตัวเราทั้งๆที่ไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นะอัลลอฮ์โกรธ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์โกรธกิ้วแต่ที่เราต้องพยายามแสวงหาพยายามทำให้เขาพอใจ ทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์โกรธกิ้วเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็จะทรงทำให้คนอื่นเนี่ยเขาโกรธเคืองไปด้วย แล้วก็จะทำให้ผู้คนทั้งหลายนี่ไม่ขอดุอาให้กับเรา เพราะเราเนี่ยแสวงหาเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะครับเรื่องผิดที่ผิดทางเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนา ฉะนั้น ผมจึงอยากให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยได้มาเรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นอะไรครับที่เป็นคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นคำสอนที่ท่านนบีนั้น ได้สอนเอาไว้เมื่อพันกว่าปีมาแล้ว แล้วอย่าให้มันเป็นเพียงแค่คำสอน คือถามว่าแต่ละคนเนี่ยเรียนหะดีษไหมตอนที่เรียนฟัดดูอีนตอนที่เรียนซะนะวีก็เรียนกันทางนั้นแหละครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าหากผ่านฟัดดูอีนก็ต้องผ่านหะดีษ ยกตัวอย่างเช่นอันนะซอฟะตุมินันอีมาน ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา แต่ถ้าหากแค่เรียนนะครับแค่เป็นตัวอักษรแค่เป็นวรรธกรรมที่เรามาพูดมาสอนแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าไอ้คนที่พูดไอ้คนที่บรรยายนี่พอนะครับกลับไม่มีความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดในเรื่องเครื่องเสื้อผ้าการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นความสะอาดที่บ้านตัวเองไม่ว่าจะเป็นความสะอาดในครัวในห้องน้ำที่บ้านตัวเองกลับกลายมาเป็นคนซกมก กลับกลายมาเป็นว่าตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเองสอนไป พี่น้องครับนั่นก็แปลว่าอะไรครับนั่นก็แปลว่าเรียนรู้หะดีษแค่ผ่านตาแค่ผ่านหูเท่านั้นนะ นะครับแต่ไม่ได้นำไปสู่การใช้อย่างเนี้ยพี่น้องเยอะนะครับ เยอะเอายกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนบีห้ามยกห้ามโกรธกันเกินกี่วัน อ่ะพี่น้องเรานึกสินบีห้ามโกรธกันเกินสามวันแต่ในความเป็นจริงในทางการปฏิบัติเนี่ยโอ้โหเอาเป็นเอาตายเอาเป็นเอาตายยังไงกูก็โกรธมึงยังไงกูก็ไม่คุยกับมึง กี่เดือนน่ะ อย่าถามว่าเป็นเดือนเลยบางคนเนี่ยเป็นปียังไม่คุยกันเลย บางคนเนี่ยหลายปีบางคนเป็นสิบปียังไม่คุยกันเลย พี่น้องครับบางคนจนกระทั่งตายจากกันไปเนี่ยก่อนจะตายยังไม่มาอัฟกันเลยมีไหมถามจริงๆว่ามีไหม พี่น้องครับมี แล้วก็มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมแต่พอเวลาสอนกันพอเวลาเราอ่านหะดีษเนี่ยนบีสอนไง พี่น้องมุสลิมเป็นพี่น้องกันอย่าได้ละเมิดซึ่งกันและกันแล้วก็อะไรอย่าได้โกรธกันเกินสามวันคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เริ่มต้นให้สลามก่อน ใช่ไหม และในข้อเท็จจริงในการปฏิบัติล่ะมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า พี่น้องครับ มันไม่เป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายถึงมาพูดเพื่อที่จะให้เป็นอย่างนั้น เราก็ต้องแก้ไขตัวเราสิครับ คนอื่นเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คนอื่นก็แล้วกัน แต่เราเมื่อเรียนดูหะดีษแล้วเนี่ย เราก็โกรธกับใครก็เอาแค่สามวันพอ เราก็ต้องดีกัน นะครับคำว่าดีกันนี่ไม่ได้แปลว่าต้องหูต้องมาลาอีต้องพี่นอกพี่เทากันจนขนาดเรียกว่าเกินหน้าเกินตามันไม่ใช่ เจอหน้าก็สลามเจอหน้าก็พูดคุยสบายดีหรือนะเคยโกรธกันมาอ้าวการให้สลามนี่แหละมันจะเป็นตัวทำลายกำแพง นะครับไม่ให้เราโกรธกันต่อไปนี่ก็คือกำลังจะบอกว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าหลายๆเรื่องทำได้หลายๆเรื่องก็ไม่ทำ นะครับแค่เรียนผ่านไปเฉยๆอย่างนั้น ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับเราอย่าเห็นแก่พวกเราอย่าเห็นแก่พ้อง นะครับไอ้นี่พวกเราถ้ามันทำอะไรผิดเนี่ยเราต้องอำพรางความผิดของเพื่อนเราไว้ เราอำพรางความผิดของเพื่อนเราไว้ทั้งทั้งที่เราก็รู้ว่าเพื่อนเราทำผิดเรากลับกลายไม่นะซีฮัตกลับกลายไม่มีการตักเตือนเพื่อนของเรา นะครับหรือคนรู้จักของเราหรือญาติพี่น้องของเรา นะถ้าเป็นพวกกันเป็นคน ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะเป็นพรรคเป็นพวกกันอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องที่ผิดต่อหลักการของศาสนาเรากลับมองข้าม ไม่ให้ความสำคัญพี่น้องครับนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรม ที่เรียกว่าไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่เป็นมุมิน เป็นพฤติกรรมของนิฟากเป็นพฤติกรรมของยะฮูดีนะครับที่ มองความผิดของคนใกล้ตัวไม่เห็น ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมพูดตรงนี้ นะครับก็คือเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการสะกิดกัน อะไรที่มันเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิด ผมเป็นครูที่นี่อะไรที่ผิดพลาดครูคนอื่นเขามาเตือนก็ต้องรับฟังข้อตักเตือน แล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงนำไปสู่การแก้ไขในสิ่งที่ได้รับการตักเตือน เราจะไม่เขาจะไม่แสวงหาความพอใจเพื่อที่จะให้เรา นะครับพอใจเขาทั้งๆที่เราทำผิดอัลลอฮ์โกรธเราอยู่แต่ปรากฏว่าเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาเลยเกรงใจ มันใช้ได้ไหมครับเกรงใจในเรื่องที่อัลลอฮ์โกรธ มันใช้ไม่ได้ นะครับฉะนั้นอย่าเกรงใจในเรื่องที่อัลลอฮ์โกรธก็อะไรครับก็ตักเตือนซึ่งกันและกันเพราะในอัลกุรอานสั่งไว้เยอะนะครับวะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิซอบนี่ก็เป็นอายะห์หนึ่ง ให้เราอะไรครับให้เราเตือนซึ่งกันและกันในเรื่องที่มันถูกต้องวะตะวาซอบิซอบให้เราเตือนซึ่งกันและกันสั่งเสียซึ่งกันและกันในเรื่องที่จะนำไปสู่ความอดทน เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายนี่คือกรอบนี่คือหลักการของอัลอิสลาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมีซีนะครับและเชคอัลบานีตัดสินว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ถูกต้องโดยหะดีษที่จะยกต่อไปนี้รายงานโดยท่านหญิงอาอิชะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า มันมานิลตะมัสริดัลลอฮิบิซะกอตินนาซิ ผู้ใดที่แสวงหาความพอพระทัยของอัลลอฮ์ นะครับ จนเป็นสาเหตุ นะทำให้ได้รับความโกรธเคืองจากมนุษย์ แสวงหาความพอใจจากอัลลอฮ์ จนเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์โกรธเคือง คือแปลว่าเรากำลังจะนำตัวเราไปใกล้ชิดอัลลอฮ์นะครับทำให้ถูกต้องในหลักการแต่ปรากฏว่า มนุษย์คนอื่นเขาเขาไม่ชอบเขาไม่พอใจที่เราเคร่งครัดที่เราเคร่งในหลักการของศาสนาสมมุติอย่างนั้น นะครับ ริดัลลอฮุอันฮุพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะทรงพอพระทัยเขา พี่น้องครับนี่ก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเรา อัลลอฮ์จะพอใจเรา วะอัรฎอวะอัรฎออันฮุนนาสะและจะทรงทำให้มนุษย์เนี่ยพอใจเขาด้วย นะครับพอใจเขาคนนั้นด้วย อ่าฉะนั้นสิ่งที่ เป็นหน้าที่ของเราก็คือทำยังไงให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจ นะครับแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ถึงแม้ว่ามนุษย์มันจะไม่ชอบเราก็ตามช่างมันเถอะครับพี่น้อง มันให้อะไรกับเราไม่ได้ มันให้เป็นให้ตายไม่ได้มันให้ริสกีไม่ได้มันให้สวรรค์ให้นรกกับเราก็ไม่ได้ นะครับมันจะว่าว่าเรานี่บ้าศาสนามันจะว่าว่าเราเคร่งจนเกินไปมันจะว่าว่ามึงนี่แหมทำเป็นเคร่ง มันจะว่ายังไงก็ให้มันว่าไปพี่น้องทั้งหลายเพราะอะไรครับเพราะเราแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจนเป็นสาเหตุให้มันมาเคืองมาโกรธเรา ก็ช่างมันก็แล้วกัน นะครับถ้ามนุษย์โกรธแล้วอัลลอฮ์รักเนี่ยพี่น้องจะเอายังไงอะ ถ้าอัลลอฮ์รัก มนุษย์มันจะโกรธมันจะไม่คุยด้วยมันจะตัดความสัมพันธ์กับเราก็เรื่องของมันก็แล้วกัน เรื่องของมันก็แล้วกัน นะครับเพราะอะไรเพราะในขณะนั้นอัลลอฮ์พอใจเรา นะครับพอใจเรา อัลลอฮ์รักเรา นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นคำสอน จาก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากคำสอนตรงนี้พอเรานำมาปฏิบัติใช้ในสังคม ถ้าเราเถนตรงตรงไปตรงมานะครับพรรคพวกเราก็ทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดผิดเราก็ต้องเตือนเขาเราก็ต้องบอกเขา อย่าไปเอาอกเอาใจ เพราะในขณะนั้นอัลลอฮ์โกรธเขาเขาทำผิดหลักการของศาสนาอย่าไปเอาอกเอาใจอย่าไปเห็นแก่ว่าเขาเป็นอาจารย์ ถามว่าอาจารย์ทำผิดไม่ได้หรอครับอาจารย์ผิดพลาดไม่ได้นะครับ บางทีอาจารย์วู่วามจนเกินไปโพสต์อะไรต่อโพสต์อะไรเต็มไปหมด นะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกแห่งการโพสต์ โพสต์บน Facebook นะพูดถึงคนนั้นคนนี้แล้วก็ใช้ลีลาบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใคร ผมก็จะแนะนำว่าไม่ต้องโพสต์ได้ไหมครับ ไม่ต้องไปพูดกระแนะกระแหนไม่ต้องพูดแขวะใคร มีอะไรก็โทรหาคนนั้นเลย มีอะไรก็ติดต่อไปเลยถามความเป็นจริงหรือว่าคุยกับคนคนนั้นไปเลยอย่าไปโพสต์เลยครับ นะครับเพราะจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขามองเราอะไรครับมองเราไม่ดีทีนี้ลูกหาบที่อยู่กับอาจารย์เนี่ยถ้าเห็นว่าอาจารย์เนี่ยโอ้ยโพสต์ทั้งวี่ทั้งวัน การโพสต์ถึงคนคนอื่นถึงแม้จะไม่เอ่ยชื่อแล้วคนคนอื่นเขารู้นะครับว่าโพสต์ถึงเขาโพสต์ถึงกลุ่มเขาเนี่ยมันเป็นการอะไรครับมันเป็นการนินทา นะครับมันเป็นการนินทาทีนี้ปัญหาก็คือว่าลูกหาบเตือนได้ไหมครับ คนที่เป็นลูกศิษย์เตือนได้ไหมครับ โอ้บางคนนี่หัวร้อนพอไปเตือนปุ๊บเป็นไงครับก็รับไม่ได้มึงเป็นลูกศิษย์จะมาเตือนกูได้ยังไงกูเป็นอาจารย์ พี่น้องครับนี่แปลว่าเตือนไม่ได้ถ้าเตือนไม่ได้แล้วหากลูกศิษย์ยังอยู่ด้วยนี่ก็แสดงว่าแสวงหาความ โกรธเคืองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะครับไม่ได้แสวงหาความพอใจจากอัลลอฮฺเราต้องแสวงหาความพอใจจากอัลลอฮฺ ถึงแม้ว่าจะเป็นสาเหตุให้อาจารย์คนนั้นมันเคืองเราก็ตามเพราะกูเตือนมึงด้วยความหวังดี นะถึงแม้เองจะเป็นอาจารย์จะแปลกุรอานได้หะดีษได้แต่ว่าที่ดูแล้วนี่พฤติกรรมมันไม่ใช่ นะครับ แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังพูดอีกว่าวะมานิลตะมัสริดอนนาซีผู้ใดก็ตามที่แสวงหาความพึงพอใจของมนุษย์ คือทำให้มนุษย์พอใจ บิซะคอติลละห์ นะครับบิซะคอติลละฮิ นะครับ ด้วยสิ่งที่เป็นสาเหตุทำให้อัลลอฮฺตะอาลาโกรธกิ้ว นะครับ อ่า ซะคอตัลลอฮุอะลัยฮิพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงโกรธกิ้วเขาวะอัสคอตออะลัยฮินนาซะ และจะทรงทำให้มนุษย์นั้นโกรธเคืองเขาไปด้วยรอวาฮุตติรมีซียูวะซอฮะฮะฮูอัลอัลบานียู นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีซีและก็เชคอัลบานีตัดสินว่าหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษที่ถูกต้องเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ พี่น้องเห็นหรือยังครับ ฉะนั้นมันมีสองอย่างนะครับจากความหมายในหะดีษบทนี้พูดไว้สองประเด็นหลักๆก็คือประเด็นที่หนึ่งพูดถึงผู้ใดที่แสวงหาความพอพระทัยของอัลลอฮ์จนเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์โกรธเคือง นี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือผู้ใดที่แสวงหาความพึงพอใจของมนุษย์ แต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์โกรธ ทำให้มนุษย์คนนั้นพอใจเอาอกเอาใจเขาทั้งๆที่เขานี่มารยาททรามทั้งๆที่เขานี่ทำไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่เป็นไรพวกกัน ได้ไหมครับ ได้ไหมครับเพราะว่าอัลลอฮ์โกรธเขาอยู่อย่าลืมนะครับ อัลลอฮ์บอกเอ่อมีคนไปถามท่านนบีเอ่อถามท่านหญิงไอชาว่ามารยาทท่านนบีคืออะไรท่าน ท่านหญิงไอชาตอบมารยาทของท่านนบีก็คืออัลกุรอาน นะครับว่าอินนะกะละอาลาคุลุกิลอาซีมแท้จริงเจ้านั้นอยู่บนมารยาทอันยิ่งใหญ่มารยาทอันดีงามเอามาจากไหนครับมาจากอัลกุรอาน ฉะนั้นถ้าอะกีดะห์ดีถ้าอิบาดะห์ดีแต่ถ้ามารยาทซามเนี่ยนะครับ มารยาทไม่ดีแล้วเราทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทำเป็นเฉยเพราะอะไรเพราะเขาเป็นอาจารย์ของเราเขาเป็นพวกเราทั้งทั้งที่มารยาทซามเนี่ยพี่น้องครับมันต้องเตือนใช่ไหมครับมันต้องบอกอย่าไปเอาอกเอาใจเพราะในขณะนั้นอัลลอฮ์โกรธเขาอยู่นะครับเพราะถ้าหากว่าเราไป เอ่อเอาอกเอาใจแล้วก็อัลลอฮ์โกรธอยู่เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทรงทำให้มนุษย์คนอื่นเนี่ยโกรธเคืองคนคนนั้นไปด้วย เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย ฟังแล้วเข้าใจนะครับจากสองประเด็นในหะดีษบทนี้ประเด็นหนึ่งแสวงหาความพอพระใจจากอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าใครจะเกลียดจะชังเราก็ชังหัวมันไม่ต้องไปสนใจนี่ผมสรุปให้พี่น้องฟัง แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือแสวงหาความพึงพอใจของมนุษย์แต่ ไอ้สิ่งที่เราไปแสวงหาความพึงพอใจอย่างมนุษย์เนี่ยเพราะเขาพวกเรากลุ่มเดียวกับเราแต่สิ่งนั้นอัลลอฮ์โกรธเนี่ยจะเอาไงพี่น้อง จะเลือกอัลลอฮ์หรือจะเลือกมนุษย์นะ อ่าจะเลือกอัลลอฮ์หรือจะเลือกมนุษย์คนดีๆคนสติดีๆก็เลือกอัลลอฮ์ทั้งนั้นแหละครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ไม่ต้องไปแสวงหาความพึงพอใจจากมนุษย์ นะครับเราแสวงหาความพึงพอใจจากมนุษย์ในเรื่องที่เขาทำถูกทำดี นะครับนั่นก็คือเราก็มาละอีกับเขา เราก็มาละอีกับเขาทำดีกับเขาเพราะเราพอใจเขาเพราะเขาเป็นคนดีอย่างเงี้ยไม่ว่ากันแต่ถ้าเขาเป็นคนเลวมารยาทซาม อะกีดะห์ถูกอิบาดัตถูกแต่มารยาทซามพี่น้องจะเอาหรือครับ แล้วเรื่องใหญ่ซะด้วยนะครับเข้าสวรรค์เนี่ย นะครับนบีบอกไว้สองข้อว่ามนุษย์ส่วนใหญ่อยู่ในสวรรค์มีสองข้อหนึ่งมีมารยาทดีสองมีความตักวาต่ออัลลอฮ์นะมีความตักวาต่ออัลลอฮ์แล้วก็มีมารยาทดีแล้วก็ อะไรทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่เข้านรกนบีบอกมีสองเรื่องด้วยกันคือหนึ่งเรื่องอะไรครับอัลฟะฮมุ นะครับคือเรื่องอะไรเรื่องปาก นะครับอัลฟะฮมุในเรื่องปากเสร็จแล้วอัลอัลฟารอยู่ก็คือเรื่องอวัยวะเพศ นะสองเรื่องเนี่ยเรื่องปากนี่ก็คือเรื่องมารยาทนี่แหละครับเข้าสวรรค์ส่วนใหญ่ก็เรื่องมารยาทนี่แหละครับฉะนั้นพี่น้องฟังวันนี้ไปแล้ว นะครับพี่น้องแยกแยะให้ดี นะครับแล้วก็นำไปใช้ให้ดีใช้ให้ถูกต้องถ้าเราทำถูกแล้วอยู่ในหลักการของศาสนาแล้วมนุษย์คนไหนมันจะว่าไงเลยก็อย่าไป นะครับอย่าไปดมขี้ฟันมันก็แล้วกันปล่อยมันพูดไป นะครับเพราะเราทำถูกแล้วเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำ ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะเราไม่ได้แสวงหาความพอใจจากมนุษย์ นะครับเราแสวงหาความพอใจจากอัลลอฮ์และพระองค์ก็จะทรงพอพระทัยและจะทรงช่วยทำให้มนุษย์พอใจเขาเดี๋ยวอัลลอฮ์ช่วยเราเองแหละนะครับ ไอ้ประการที่สองก็คือผู้ใดแสวงหาความพึงพอใจของมนุษย์แต่สิ่งนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นอัลลอฮ์โกรธ นะครับกลับกลายเป็นอัลลอฮ์โกรธอย่าไปเอาอกเอาใจครับต้องออกห่างต้องละทิ้ง นะครับเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวผลที่ตามมาก็คือพระองค์จะทรงโกรธกิ้วเขาและจะทรงทำให้มนุษย์เนี่ยโกรธเคืองเขาไปด้วยนะครับอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงตัดสินพฤติกรรมและการงานของเราในทุกๆเรื่อง นะครับพี่น้องครับ ท่านอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยเจ้าของมัซฮับชาฟีอีท่านบอกว่าอะไรการได้รับความพึงพอใจของมนุษย์เนี่ย คือเป้าหมายที่ไม่อาจบรรลุถึงได้ มนุษย์เนี่ยมันหลายหลายอย่างเหลือเกิน นะครับมนุษย์เนี่ยเราจะไปเอาความพึงพอใจมันหลายด้านเหลือเกินเราอย่าไปเอาอกเอาใจมันเลย นะครับดังนั้นจงใส่ใจในสิ่งที่ดีมีประโยชน์เถิดอะไรดีมีประโยชน์นะครับทรงใส่ใจตรงนั้นเอาแค่นั้นก็พอแล้วนี่คืออิหม่ามชาฟีอีเขาบอกไว้เพราะอันที่จริงไม่มีทางใดเลยที่จะไปถึงความพอใจของมนุษย์ได้เลย นะครับบางทีพอใจเรื่องนี้อีกเรื่องนึงมันไม่พอใจแล้วเห็นไหม เอาอกเอาใจมันเรื่องนี้อีกเรื่องนึงมันไม่เอากับเราแล้วนี่คือมนุษย์ฉะนั้นเอาแสวงหาความพอใจจากอัลลอฮ์เถอะครับท่านจะมีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน